เชฟเตยครับ คนแรกครับที่จะเลือกใครครับ
ก็แน่นอนนะครับถ้าเลือกได้ผมก็อยากจะอยู่กับเชฟเตยจุดเดียวที่รู้สึกไม่มั่นใจก็คือ มันเป็นเรื่องของอดีต
เชฟเควสครับ
เชฟเตยครับ
ผมมีตัวหลักของขนมแล้วผมต้องการของคาว
ตามองตา
เชฟเก่งครับ
คนต่อไปเลยครับ
เชฟเตยเชื่อผม มีผมแล้วคุณจะรู้สึกปลอดภัยกว่าเดิม เรามาสร้างอนาคตด้วยกันดีกว่า
เชฟจิ๊บครับ
คนต่อไปที่จะเลือกคือใครครับ
ไม่แน่ใจว่าเชฟเตยกำลังคิดอะไรอยู่ในหัว ก็หวังว่า เชฟเตยจะ เลือกเรา
เชฟแมนครับ เพราะว่าเขาบอกว่าอย่าทิ้งเขานะฮะว่า
แต่คราวที่แล้วเขาทิ้งคุณนะครับ
รีบเดินก่อนเลยกลัวเขาเปลี่ยนใจ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
ยังไงผมก็ต้องเลือกเขาผมทิ้งเขาไว้ไม่ได้หรอกครับ
โอเค ไม่ทิ้ง
เขาเหมือนลูกนกตัวเล็กๆที่ผมต้องเอาไปด้วยเชฟแมนไปกับผมตลอดครับ
รู้อย่างเดียวว่ามีทีมอยู่แล้ว
Haley Konya, H group.